วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวโฮมสเตย์เล็กๆที่มีอยู่แค่ 4 ห้อง เขาแอบอยู่ในแสมสารค่ะ อยู่ติดทะเลสวยๆ แล้วก็ตกหมึกตกปลาได้ด้วยนะคะ พาไปดูแต่ละห้องกันเลยว่ามีห้องแบบไหนกันบ้าง ราคาเท่าไหร่ แต่ละห้องเห็นวิวอย่างนี้เลยนะคะ แก้วฉุยโฮมสเตย์ มาดูโลกใต้น้ำแบบที่สัมผัสได้จริง
แข็งๆอ่ะ นี่มันของปลอมปะวะ เตรียมเบ็ดให้พร้อมแล้วก็มาที่นี่นะคะ ที่นี่มีเก๋าตัวเบ้อเริ่มเลย น่ารักจังเลย ตัวมันกระจิ๋วหลิวนะเนี่ย กัดเจ็บนะคะตัวเนี้ย
และเรามาลองตกหมึกกับไต๋ต้นดูค่ะ มาล้วงเคล็ดลับว่าไต่ต้นตกยังไงให้ได้เยอะๆราคาแค่ชั่วโมงละ
เอ้ยเนี่ ยมันต้องได้สิ ต้องได้สิ ยกยกยก
200 บาท รอดูผลงานนะคะ
อ้าว
ว่าจะได้หมึกแค่ไหน
นี่เป็นเคล็ดลับของไต๋ต้น หนักเลย สนุกมากเลย
วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวแสมสารกันอีกแล้วค่ะ ที่พักเต็มใช่ไหม ลองดูที่นี่ค่ะ แก้วฉุยโฮมสเตย์ ที่นี่มีแค่ 4 ห้องนะคะ บรรยากาศดีอยู่ติดทะเลเลย สามารถตกหมึกตกปลาได้ กำลังจะสร้างห้องใหม่ด้วย แต่ยังไม่เสร็จค่ะ เรามาดูห้องที่มีอยู่ตอนนี้กันค่ะ เริ่มที่ 4 ท่านนะคะ ราคา 2,500 บาท สำหรับห้องซีวิวและห้องปลาหมึก เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลย เดินไม่กี่ก้าวก็ไปตกปลาตกหมึกได้แล้วนะ ที่นี่มีกาแฟวันตินน้ำดื่มหม้อไฟฟ้าให้ ห้องน้ำเนี่ยไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีแชมพูสบู่ให้ และมาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องแบบ 4 ท่านเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ ต้องปีนขึ้นไปข้างบนอีก 2 ท่านนะคะ ห้องนี้นะคะราคา 2,000 บาท ด้านบนเพดานจะเตี้ยนิดนึงนะ แล้วก็บันไดค่อนข้างชัน เดินดีๆล่ะ อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบนะคะ แถมยังมีถ้วยจานเขียงมีด กระติกน้ำให้ด้วยทุกห้องนะคะ เตาถ่านปิ้งย่างเนี่ยมีให้ยืมในราคาแค่ 100 บาทเท่านั้น สามารถมาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงได้นะคะ สำหรับอาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มทะเล และนี่ก็เป็นผลงานพี่ๆที่เขาตกหมึกได้นะคะ มีทั้งหมึกหอมหมึกกระดอง ที่นี่มีกิจกรรมพาไปดำน้ำดูปะการังด้วยนะคะ มีวันละ 3 รอบราคา 4,000 บาทต่อ 3 ชั่วโมง สนใจดูรายละเอียดตามนี้เลยค่ะ
แก้วฉุยโฮมสเตย์นะคะ ป้ายอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่พักไม่ได้อยู่ตรงนี้ เจอป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวเลยค่ะ ทางเข้าแก้วฉุยโฮมสเตย์สำหรับที่นี่นะคะ ก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้วีลแชร์ก็น่าจะไปได้นะ จะมีทางชันหน้าลาดตรงนี้นิดนึงอ่ะ ก็ไม่ได้ชันมากนะคะ
สำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวแสมสารนะคะ แก้วฉุยโฮมสเตย์ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักราคาเบาๆ ตกหมึกตกปลาได้ นำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว
ฟาร์มปลาการ์ตูน
ค่าเข้าไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆได้มาสัมผัสกับสัตว์น้ำอย่างใกล้ชิดได้เลยนะคะ
ค่าบัตรเด็ก 30 ผู้ใหญ่ 50นะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปดำน้ำเลย โอ้ยดาวสวยๆนะคะ เขาบอกว่าจับได้ด้วยนะ ให้เด็กๆมาลองทัชสัมผัสดูได้ แต่ว่าให้จับเบาๆนะคะ เอ้ย แข็งๆอ่ะ นี่มันของปลอมปะวะ เลยจากบ่อจุ่มได้จะเจอบ่อที่จุ่มไม่ได้ นี่เรียกว่าฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำนะคะเด็กๆ ลูกๆของคุณจะได้สัมผัสฉลามใกล้ๆแบบนี้ เพียงแค่มีกระจกขั้นนะคะ
นกแก้ว
นี่ปลานกแก้วค่ะ
ปลาผีเสื้ออันนี้โนรี
ปลาผีเสื้อ
นี่อย่างตัวนี้โนรีนี่อันนี้ปันตี้โนรีโอ้โหตัวเนี้ย
อุ้ย
ตระกูลพังไงเขาเรียกปลาตระกูลขี้ฟันไง
เฮ้ย หิวเหรอ โอ้ยมันหิวว่ะมันหิว ขอกินหน่อยได้ไหมมันหิว เฮ้ยนี่มันไม่ใช่หน้าวัดนะเจ้าปลา ที่นี่จะมีบ่อใหญ่ๆนะคะ ตรงถึง4บ่อ เดินดูเดินเล่นดูปลาได้ บ่อนี้เป็นปลาการ์ตูน สงสัยว่าได้เวลาอาหารหรือเปล่ามารวมตัวกัน อุ้ย Nemo ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่เหมือนที่เราดำน้ำไปดูเลยนะ
แต่นี่ คือปลาการ์ตูนถ้าปล่อยในระบบนิเวศจะไม่สามารถอยู่ได้
ปลาเพียบเลยค่ะ
ปลา
สินสมุทร โอ้นี่มันนกแก้วหรือเปล่า
ไม่ตระกูลอันนี้เป็นตระกูลผีเสื้อ
ตรงนี้มีบ่อนะ บ่อเพียบเลยค่ะ ปลากระพงดำ โอ้โห นี่แค่หางมันนะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่แค่หางมันนะคุณ ปลาเก๋าตัวใหญ่มาก เตรียมเบ็ดให้พร้อมแล้วก็มาที่นี่นะคะ ที่นี่มีเก๋าตัวเบ้อเริ่มเลย น่าจะสัก
วันนี้ไม่ต้องเอาเบ็ดอะน่าจะเอาสวิงดีกว่า
10 โล
น่าจะเอาสวิงดีกว่า
ตัวใหญ่มาก ทุกคน โอ้ย โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม 1 2 3 ชีส แหมใส่ถ่านปะเนี่ย โอ้ เขาทำอะไรกันน่ะ
กุ้งมังกร
โอ้ยจับกุ้งมากินนะ โอ้กุ้งมังกรค่ะ กำลังล้างบ่อนะคะแล้วเราก็จับมากินเลยใช่ปะเปลี่ยนน้ำทุกกี่วันเหรอคะอาทิตย์ละครั้งเราจะเป็นผู้โชคดีที่ได้เห็นการเปลี่ยนน้ำกุ้งเพราะว่าปกติเขาจะอยู่ที่ก้นนะคะเราจะไม่เห็นตัวเขามาโชว์ตัวที่ผิวน้ำ เป็นปลาที่มีพิษนะเด็กๆห้ามแหย่มือลงไปนะคะ ฉลามโลนันกำลังว่ายมาแล้วมาว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว บ้านเธอกว้างนะเธออยู่กันสองตัว กัดเจ็บนะคะ ฉลามมาแล้วอุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ประมง
ไม่ต้องไปตก
ฮะ
เอาสวิงมา
โอ
ตัวที่ฝั่งนี้ยังเล็ก
้ น่ารักจัง เป็นนีโม่จิ๋ว
อันนี้ยังตัวใหญ่ฝั่งนี้ยังตัว
ว่ายตรงผิวน้ำเลยนะคะน่ารักมากๆเลย อ้าว หัวยังไม่ทันเปียกเห็นนีโม่แล้วเนี่ย
เนี่ย
โอ้ นีโม่โชว์พวกเรา ไหนล่ะ ดอกไม้ทะเลของพวกเราน่ะไม่มีหรอ
ถ้าอยากมาดูนีโม่หลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็เยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาก็พาเด็กๆมาดูได้ แล้วเขาก็มีรายละเอียดแขวนไว้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าแต่ละตัวมันชื่ออะไร ก็จะได้ความรู้ไปด้วย ลองพาเด็กๆมาเที่ยวดูนะคะ
เออคูล่าฟาร์ม
ต้อง bye bye นีโม่แล้วค่ะ ได้เวลาตกหมึกกันแล้วค่ะ
สวัสดีชาว Fin A Dii วันนี้เราอยู่กันที่แสมสารอีกแล้วมาไม่เบื่อเลยนะวันนี้เราจะมาตกหมึกกันค่ะ และ ไต่อุกก็เคยแล้วไต่สองก็เคยแล้วเรามาลองไต่ต้นกันค่ะเราไม่เคยลองไต่ต้นเลยนะเขาว่าเด็ดมากเลยเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผลงานตกหมึกกับไต่ต้นจะได้กี่ตัว ไปลุยกันค่ะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอฝนอีกไหม ประจำทำไมมาตกปลามันต้องเจอฝน แสมสารน้ำใสแล้วนะคะฝั่งนี้ก็น้ำใสแล้วมากางเต็นท์ค่ายเจดหรือว่า จะมาพักโฮมสเตย์แถวนี้ก็ได้ที่สร้อยทองคำเห็นเขาตกปลากันได้เพียบเลยนะคะ ก็มาตกปลากันได้หรือว่าจะออกเรือไปตกหมึกกับไต่อุ๊กไต่สองไต่ต้นใดๆตามก็น่าจะมีผลงานกันเดี๋ยวลองดูผลงานวันนี้กันค่ะไต่ต้นยอดฝีมือแห่งแสมสารใช่ไหม
ขอเท่าเมื่อวานนะ แน่
เมื่อวานได้100 กว่าตัว
ไปใดมาหรือเปล่า <laughs>
รู้สึกว่าโยไม่จมเลย ต้องใส่ตะกั่ว
ใช่ต้องถ่วงอะถ่วงแต่มันต้องถ่วงเล็กก็ถ่วงใหญ่อะไม่ค่อยกินเลยมีกวนด้วย
นี่ตะกั่ว 1.5 นะคะ 1.5 หรือ 0.5 นะ
1.8ครับ
1.8 นี่เป็นเคล็ดลับของไต่ต้น หมึกจ้าฉันมาแล้วจ้า เปลี่ยนโยแล้วนะขยับมาใกล้ๆอะแล้ววะ
ลาลาลาไปเล่นที่อื่นไป ตั้งคัน
เฮ้ยมีตัว ใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
มานี่
เอ็นมานี่เอ็นมานี่
ไม่
เดี๋ยวโดนกระทะโดน
เมื่อกี้พี่ต้อง
เอ้ยมีไซส์นะคะ
เอ้า
เย้
ตอนนี้ครับ
อ่ะอุ้ยหนู เด้อ ขอบคุณค่ะอุ้ยมีตัวตรงนี้
มันต้องถ่วงตะกั่วด้วยพี่ตะกั่วที่ผมให้ไปครับ
มาแต่มาลุ้นตัว ใช่ค่ะถ่วง
กระเด็นหลุดไปแล้วครับ
อ้าวล่ะ
เอาจริงเหรอโอ้ยเสียของ
<laughs>
เป็นสุดท้ายด้วยไม่มีแล้วด้วย
ไม่เป็นไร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 
มาแล้วมาอีกแล้ว แต่ว่าหลุดบ้างอะไรบ้างก็ได้เรื่อยๆนะคะ มาแล้วเย้เป็นลูกปลาของแจ็คกเวใช่ไหม
ชิคารี่ครับ
เอาชิคารี่ เอาชิคารี่เขาก็มา
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อันเมื่อกี้ที่หลุดก็ เฮ้ย
ตั้งคันนะ
ได้ไหมวะ
เอาอีกแล้วจะตั้งมาทางนี้อีกแล้ว
ดึงอีกแล้วหลุดไปอีกแล้ว
เมื่อกี้หลุดเหรอหลุด
เออ
หลุดดิไม่หลุดได้ไงล่ะ
โอ้ ย โอ้ยต้อย <laughs> ต้องปล่อยลงไปใหม่ใช่ปะ
มันหลุดไปแล้วมันเจ็บหนวดแล้วเข้าหนวด
เจ็บโอ้ยเจ็บ
ถ้ากระดองก็สู้นะแต่ว่าดูแล้วน่าจะว่าไปแล้ว
นี่ไง
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ดึงหนักดึงหนักอ่ะมันเป็นการกินกันทันแทน
ทำไม ทำไมเขาได้อะไรกันเป็น ฮะเพราะว่าตะกั่วเพราะว่าไอ้ตะกั่วที่ทำหลุดหายไป
<laughs> มีคนหนึ่งยังไม่ได้อะไรเลย
หัวลงของไว้
แล้วกลัวของดีเว้ย
เป็นไปได้ว่ะ เป็นไปได้อ่ะ เออแวะไปประตูก่อนได้ไหม เดี๋ยวซื้อมาแจกเลย
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมีไซส์นี่
โอ้โ
มีไซส์มัน
ตัวสวย
ห
ต้องอย่างนี้ มันคือโยอะไรสีเป็นครึ่งครึ่ง
ยำหมอ
ยาวมา ทำมาก็ดี อ่ะใช้อะไรคะยังไม่ได้สักตัว
ยามา
ยาวมา
คันก็เดียวกับรุ่นเดียวก็รุ่นเดียวกับไต
ยาวมาก็ใช้ โยก็เปลี่ยนไปแล้ว 20 ตัว
ยาวก็ยาวเท่ากัน
ตึงแรงมาก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
มันจะหมานอะ
ลงไปปุ๊บมันดึงปั๊บเลยอ่ะกดไม่ทันเลยอ่ะอุ้ยไต่ก็มาไต่ก็มา
มันจะอะไรกันขนาดนั้น อะไรกัน
อะไรอ่ะหมานอยู่2คนอ่ะอีกคนยังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ขิงสาด
หนวดเดียวหนวดเดียว
หนวดเดียว
สองหนวดยกมา
รอดไหมรอดไหม
หนวดยิงนี่แหละ
แล้วเข้าเรือเลย
เอ้ ยเอ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยที่นี่ก็ไม่ไหวเว้ย
เอ้ ใช้ได้ใช้ได้หมึกย่าง ดึงแรงดีอ่ะสนุก
ตายแล้ว ตายแล้ว
สนุกจังเลย
นี่คุยกับใครเนี่ย พอเรามันคลิกเรารู้ว่ามันดึงใช่ไหมเราก็ตึ๊บอย่างนี้เลยแล้วก็ปั่นมันจะเข้าฉบะ
เอ้ยเนี่ยมันต้องได้สิ
ตั้งคานตั้งคาน
ต้องได้สิ
ถูกต้อง ปั่นมาเรื่อยๆครับ
ตัวเดิมมันตามมาแน่เลย
ตัวเดิมแล้วแหละ เอายก
ยกยกยกอ้าว <laughs>
นั่นน่ะ
อะไรครับเนี่ย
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 <laughs> มีคนยังแห้วอยู่ค่ะ
อะไรครับ อะไรครับเนี่ย
นี่ไม่อยู่ที่
รถ
โยไม่อยู่ที่อุปกรณ์แล้วค่ะ เห็นไหมมีลุงด้วยนะ คน มีไซส์ไหม
มีซ้ายมีซ้าย
มากับฝนนะคะ
เข้าหลัวไปเลย โอ้โห
โอ้
นี่
ยเอาไง
จะคนขี้แล้ว
โอ้ย กางเกงฉัน <laughs> ยูนิโคไปแล้วหนึ่ง เอา
บอกแล้วมันจะขี้มันจะขี้ บอกให้รีบเอาเข้ามามันจะขี้
<laughs> มันขี้แล้วฝนก็มาด้วยค่ะ พี่น้องคะ
กดสับกด
มากับฝนเลยค่ะน้อง
กด subscribe กดไลค์กดอะไรกดเข้ามา
กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กับการตกปลากลางสายฝนแบบนี้ มันปลา มันเอาจริงว่ะฝน
ไม่
ปลาไม่มีแล้ว
นั่นไงกางเกงก็พังด้วย
บอกแล้วว่าเอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
ทุกคน กางเกง เห็นไหมเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลยตัวมีไซส์
โอเคโอเค ได้พี่เขาก็ได้
โหสองตัวพร้อมกันค่ะมันมาข้างกันเลย
ไปมา3 คนนะ
มาสามคนกินแค่สองคันค่ะ <laughs>
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
นี่ โอ้โหมา นี่ หลังจากฝนตกลุงก็กินน้ำไปแล้ว หมึกก็ยังไม่กินพี่โอ๊ต <laughs> การตกหมึกอย่างยากลำบากฝ่าฟันอุปสรรคมากมายท่ามกลางสายฝนและสายรุ้ง คุณโอ๊ตกับโยมากมายของเขาก็ยังทำงานหนักมาตลอด 3-4 ชั่วโมง แต่ก็
ไม่มีอะไรตอบแทนกลับ เหมือน
ยังไม่ค่อยได้ผลตอบแทนใดๆ เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม <laughs> เอ๊ะ พลังแห่งไกจิน
พลังงานไกลจิน
มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เรามุดลงไปในน้ำดูดิ ว้าวหมึกมา
อมน้ำอมน้ำ หมึกอมน้ำ
หมึกอมน้ำ
ทำไม เกิดอะไรขึ้นครับ
มีไซ ส์ จะได้สักกี่ตัวเนี่ย ลุ้น
ได้อยู่ไหม
นี่ก็นานไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
ตายแล้ว
มีไซส์ด้วย
เอา คิวมาดูดิ
ไม่น่าเชื่อ โห นี่เหมือนจะได้เยอะเป็นประวัติการของ Fin A Dii Channel กับตกหมึกแสมสาร 200 บาท
เอาแล้ว
ใช่ไหมไต่ชั่วโมงละ200ป่ะคะ
ใช่ครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อ เท่าไหร่อะไต่
34ครับ
34
นี่แหละฉันไม่
ใช้ได้นะใช้ได้ ใช้ได้
ได้ช่วยตกเลยนะไต่
นี่ตกกันอยู่2คนนะ
อ้าว35มาพอดี
อ๋อ ตัวที่35ก็มา
35พอดี เป๊ะ
35ผลงานวันนี้อะค่ะ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย 36 ตัว หนักเลย สนุกมากเลย ใครอยากมาตกหมึก เราได้หมึกเยอะๆ ราคาไม่แพงนะคะ แนะนำให้มากับไต่ต้นนะ นี่ แต่น้ำแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงของคุณด้วย ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ใครชอบมาแอบดูเห็นนะ นี่หมึกสดๆที่เราตกมาได้วันนี้นะคะ มันเหนียบหนึบๆนุ่มๆนะมันสดมาก ดีมากค่ะ เยี่ยม